กลับมาในช่วงนี้นะคะ เราจะไปพบกับเรื่องราวของแขกคนสำคัญนะคะ ที่เป็นนักแสดงสาวต้องบอกว่าตัวเล็กๆคนหนึ่งนะคะ ภายใน1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเธอเผชิญกับโชคชะตาต้องบอกว่าแสนโหดร้ายจริง ๆ เมื่อทั้งคุณพ่อและคุณแม่ ก็ต้องประสบเคราะห์บอกเคราะห์ที่ร้ายแรงต่อเนื่องกันค่ะ
ครับผมเมื่อกลางปีที่แล้วนะครับมีข่าวที่น่าตกใจเกี่ยวกับคุณแม่ของคุณแคทรียา อิงลิชนะครับที่ประสบอุบัติเหตุถูกแบตเตอรี่ไฟฟ้าในเครื่องกรองอากาศระเบิดใส่จนถึงขั้นตาบอดครับ
และ ผ่านมาไม่นานนะคะ เธอก็ต้องมารับข่าวที่น่าตกใจ เมื่อคุณน้าที่เธอรักนะคะ ต้องมาด่วนเสียชีวิตอย่างกระทันหัน และตามมาด้วยข่าวร้ายที่สุดอีก เมื่อคุณพ่อของเธอตรวจพบว่าเป็นมะเร็งในสมองชนิดที่ อันตรายมากเลยค่ะ
ในค่ำคืนนี้นะเธอจะมาเปิดใจถึงเหตุร้ายที่เกิดขึ้นกับคนที่เธอรักติดกันหลายท่านด้วยกันนะครับแล้วเราจะมาร่วมเป็นกำลังใจให้กับผู้หญิงตัวเล็กคนนี้กันให้เธอสามารถฝ่าฟันไปกับเหตุการณ์ร้ายที่เกิดขึ้นเหล่านี้ได้นะครับขอต้อนรับคุณแคทรียา อิงลิชครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ แหมดูแลกันเป็นพิเศษ
ครับ ครับ
ยังไงก็ไม่รู้นะคะต้องบอกก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจนะคะ กับเหตุการณ์ได้ว่าร้ายๆที่เกิดขึ้นกับครอบครัวน้องแคทนะคะ ตอนนี้จิตใจเป็นไงบ้าง
โอเคอะค่ะ
เครียดไหม
พยายามจะไม่อะค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยคือเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมาแบบต่อเนื่องไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันก็ทำให้จะไม่เรียกว่าชา แต่ก็คือจะมีความรู้สึกเหมือนแบบ รับได้ คือทำใจรับได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รับได้
งั้นต้องขออนุญาตให้คุณแคทช่วยเล่าหน่อยครับว่า เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับครอบครัวเนี่ยเกิดขึ้นกับใครบ้างในช่วงเวลาไหนบ้าง
คุณแม่
คุณแม่เนาะ
เกิดขึ้นจากคุณแม่ก่อนก็คือ เป็นเครื่องฟอกอากาศที่คุณแม่จะใช้พกพา
นานหรือยังคะน้องแคทคะ
ปีที่แล้วอะค่ะ
ต้นปีปลายปี
ปีที่แล้ว ประมาณกลางๆปีค่ะ ประมาณปีหนึ่งแล้วค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นเครื่องฟอกอากาศที่คุณแม่จะห้อยติดตัว คือมันจะแบบเป็นเครื่องเล็กๆ แค่นั้นเอง แล้วก็คือคุณแม่เป็นภูมิแพ้ก็เลยต้องใช้อยู่ตลอดเวลา ทีนี้เนี่ยคือถ่านในเครื่องนี้ระเบิดเข้าหน้า แล้วก็ทำให้ตาข้างซ้ายแบบ ไหม้อะค่ะ ก็เลยแบบตอนนี้เนี่ยคือตาข้างซ้ายนี่คือมองเห็นแต่มันจะแบบมัวๆค่ะ เหมือนเป็นต้อกระจกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
พอคุณแม่มาแล้วถัดมา
ถัดมาก็เป็นคุณน้าค่ะน้องชายของคุณแม่คุณน้านี่คือจะสนิทกันพอสมควร ก็ตกใจมากเพราะว่าเสียแบบกระทันหัน คือรู้ว่าสุขภาพไม่ค่อยดีอยู่แล้ว แต่ก็คือแบบไม่คิดว่าจะแบบไปเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ อุ้ยร้องไห้แบบ เป็นอาทิตย์เลยอะค่ะ
อืม จากนั้นมาก็
ถัดมา
จากนั้นมาก็คือคุณพ่อป่วย
เป็น อืม
ก็มาเจอว่าคุณพ่อเป็นมะเร็งสมองเป็นมะเร็งชนิดที่เขาเรียกว่า aggressive ที่สุด
อืม
คือร้ายแรงสุดสำหรับมะเร็งสมอง
ของคุณพ่อนี่รับทราบข่าวครั้งแรกนี้ประมาณสักกี่เดือนมาแล้วครับ
สิงหาค่ะเดือนสิงหา
ต้น
ที่ผ่านมานี่เอง
ปลายๆ
เร็วๆนี้เองนะ
ใช่ค่ะเพิ่งทราบ
ตอนนี้อาการของทั้งคุณพ่อและคุณแม่เป็นไงบ้างครับ
คุณพ่อรู้สึกว่าคือจะดีกว่าคุณแม่ซะด้วยซ้ำ
แล้วฮะ
ใช่คือคุณพ่อจะแบบละลามากคือเขา
อืม
เหมือนซานตาคลอสอะค่ะคือจะมองโลกในแง่ดีตลอดเลยอะค่ะคือจะ
อืม
คือได้ผ่าตัดแล้วคุณ
ร่าเริง ผ่าตัดเรียบร้อยแล้วอะค่ะแล้วก็
อืม
ผ่าตัดช่วงวันเกิดแคทพอดีเลย
อืม
ก็เลยแบบ happy birthday ที่โรงพยาบาล
อืม
<laughs> แต่ก็แบบแต่คุณพ่อโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ คุณพ่อวินิจฉัยแรกคือเป็นมะเร็งในสมอง
ค่ะคือตอนแรก คุณพ่อเขาก็จะแบบเหมือนลอยๆเดินชนของอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปสแกนแล้วก็เจอเนื้องอก2ก้อน
อืม อืม
อืม
แล้วก็คือผ่าออกคือจริงๆแล้วตอนแรกคุณหมอก็บอกว่าจะตรวจก่อนไหมหรือว่าจะผ่าคุณพ่อก็เลยบอกว่า จำเป็นต้องผ่าไหมคุณหมอก็บอกว่าโอเคก้อนมันใหญ่ขนาดนี้แล้วว่ามันมี
อืม
ก้อน4เซนกับ2เซน
โอ้โห
ก็ก้อนใหญ่อยู่ด้านขวาค่ะคุณพ่อก็เลยว่าถ้างั้นก็ผ่าออกไปเลยจะมาวางยาสลบ2รอบทำไม
อืมอืมทีเดียวเลย
ใช่ทีเดียวเลยเอาออกแล้วค่อยมาตรวจกันแล้วกันว่าเป็นเนื้อ อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมต้องบอกว่าคุณแม่เนี่ยคงจะเป็นมากกว่างั้นย้อน
ค่ะ
เหตุการณ์คุณแม่นิดนึงเป็นนานไหมคะวันไหนยังไง
แคทรู้สึกว่าแคททำงานอยู่แล้วก็ ตอนประมาณ2 ทุ่มน้องชายโทรมาแล้วบอกคุณแม่เข้าโรงพยาบาลอ้าว นึกว่าแบบคุณแม่แบบช็อกหรือแบบคุณแม่ล้มหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบเป็นอะไรหรออะไรเงี้ยน้องก็บอกเนี่ย ถ่านระเบิดเข้าตา
ครับ
ก็คุณแม่ไปเดินอยู่แถวพุทธมณฑล
อืมอืม
เดินดูดอกกล้วยไม้เพราะว่ามีฝรั่งมาจะมาซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
ก็พาไปเดินแล้วก็แบบ ก้มลงไปปุ๊บเนี่ยคือแบบเป็นจังหวะที่ก้มแล้วมันก็ระเบิดปุ้งเข้าหน้า แล้วคือเสื้อนี่คือคุณแม่เอามาให้ดูนี่คือแม่ใส่เสื้อกั๊กที่เหมือนเป็นแบบผ้าเหมือนแบบของเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยคือผ้ามันหนา
อืม อืม
แล้วก็ใส่เสื้อยืดอีกตัวหนึ่งแล้วก็ใส่สเตย์อีกตัวหนึ่งนี่คือมันไหม้เข้าไปถึงสเตย์เลย
อืม
คือถ้าไม่ใส่สเตย์นี่คือเข้าถึงตัว
อืม
ถึง
เลยแล้วคงจะบาดเจ็บมากกว่านี้ก็เป็นรูเหมือนแบบพวกเอฟเฟกต์
เนื้ออีก เออเออเออ
อะไรพวกนี้ค่ะ
เหมือนเอฟเฟกต์ละครของเราเนี่ยใช่ไหม
ใช่ คือมันจะเป็นรูโบ๋แล้วแบบคือไหม้หมดเลย
นี่แปลว่านี่เป็นเครื่องฟอกอากาศพกพาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะอันเล็กๆที่ห้อยคอค่ะ
แขวนไว้ที่คอ
แขวนไว้ค่ะเป็นเครื่องเล็กๆแค่นี้เองค่ะแล้วก็คือทีนี้เนี่ยมันระเบิดเพราะว่า
อืม
คือถ่านที่คุณแม่ใช้ปกติเนี่ยมันจะเป็นถ่านที่ชาร์จได้แต่ทีนี้เนี่ยพอมันหมดอายุของมันปุ๊บเนี่ยเขาก็ส่งอันใหม่มาให้แต่ไม่ได้บอกว่าห้ามชาร์จแล้วแม่ไม่รู้
อืม อ่า ครับ
คุณแม่ก็เลยเอาไปชาร์จ
อืม
อ๋อ
แล้วก็เอามาใช้ พอเอามาใช้มันก็คงแบบช็อตหรืออะไรสักอย่างเนี้ยค่ะมันก็เลยระเบิดปุ้งเข้าหน้า
อืม
ตั้งแต่พุทธมณฑลแล้วก็แบบไป
โรงพยาบาล
คลินิกเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแวะคลินิกด้วยนะแล้วเขาบอกอุ้ยอย่างงี้ไม่ได้ค่ะต้องไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลไหนไปรามคำแหง
อ๋อ อืม
ก็เลยจากพุทธมณฑลไปรามคำแหง
โอ้โห นี่ข้ามเมืองเลยนะข้ามฟาก
ใช่คือแบบว่าเกือบ2 ชั่วโมงอะค่ะแล้วก็พอไปถึงปุ๊บนี่คือเขาเอาน้ำเกลือคือต้องหยด
อืม
เข้าตาตลอดเวลาประมาณ 37 ขวดอะค่ะ
อืม โอ้โห
คือน้ำเกลือที่เรา
ครับ
ฉีดเข้าเส้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วคุณแคทมาทราบเรื่องคุณแม่ตอนไหนคะ
ตอน2 ทุ่มอะค่ะน้องชายโทรมา
วันนั้นทำงานอยู่
วันนั้นทำงานอยู่อะค่ะแล้วแบบน้องก็บอกเนี่ยรีบมาโรงพยาบาลนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็พอมาถึงก็คือเขากำลังล้าง
อืม
หยด
ตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็ส่วนคุณพ่อเนี่ยคุณพ่อหน้าซีดก็แบบนึกว่าคุณพ่อช็อกไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบคุณพ่อแบบนั่งอยู่ข้างนอกแบบหน้าแบบซีดมากว่าคุณพ่อเป็นอะไรว่าเออเนี่ยเป็นห่วงแม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วเห็นคุณแม่แล้วตกใจไหมคะ
ตกใจมากเพราะว่าคือ เขายังไม่ได้ทำความสะอาดตาค่ะคือดวงตาของแม่นี่คือยังดำยังเป็นแบบคือ คิ้วยังโอเคแต่คือขนตานี่คือมันหงิกงอหมดเลยคือแบบไหม้หมดเลยแล้วคือมันไหม้เข้าไปในตาด้วย
โอ้โห
อืม
ก็เลยแบบว่าเวลาที่แบบทำความสะอาดนี่คือแบบเขาใช้ cotton bud อะไรอย่างเงี้ยพอแบบต้องคว้านอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหออก
โอ้
อืม
มาแบบเยอะมากแบบ เป็นแบบ
อืม
ดำๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอคุณหมอตรวจอาการคุณแม่แล้วเนี่ยคุณหมอบอกว่าคุณแม่เป็นอะไรแล้วต้องทำไงบ้างครับ
คือกระจกตาเสีย เพราะว่าแบบโดนสารเคมีไหม้ไปแล้วก็คือทำอะไรไม่ได้นอกจากรอบริจาคตาก็คือต้องเปลี่ยนกระจกตาอย่างเดียวก็ตอนนี้ก็รอเข้าคิวอีก6 ปีอะค่ะ
6 ปีนี้ได้แน่ๆป่ะครับหรือ6 ปี
ไม่แน่
ก็ไม่แน่
ก็ไม่แน่อีกว่าจะได้
ก็ยังไม่แน่อีกค่ะเพราะว่า
อ่า
คือตอนนี้เนี่ยคนรอกันเยอะมากแล้วก็คือคนบริจาคตากันน้อยมากน้อยมากๆเลยค่ะ
อืม
ใช่
แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือตอนที่มีข่าวนี้ออกมาปุ๊บเนี่ยคือมี2
อืม
คนนะคะที่แบบจิตใจนี่คือแบบสุดยอดมากคือพยายามโทรหาแคทกับคุณแม่เพื่อที่จะบริจาคตาของตัวเองข้างหนึ่ง
หืม
ซึ่งเป็นคนที่ไม่รู้
ซึ่งเป็นคนปกติที่แบบไม่ได้มีปัญหาเรื่องดวงตาไม่รู้จักด้วยค่ะ
เราไม่ได้รู้จักอะไรกันเลย เออ
แล้วแคทก็แบบไม่ได้ค่ะไม่คือขอบคุณมากๆสำหรับน้ำใจแล้วก็แบบที่แบบรักเราขนาดนี้แต่คือแคททำอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าคือเขาก็ยังมีชีวิตอยู่แล้วเขายังต้องใช้ดวงตาของเขาอยู่
อืม
คือก็พูดเหมือนกันแบบ บอกเหมือนกันว่า แล้วถ้าดวงตาอีกข้างหนึ่งมันเสียไปแล้วคุณก็บริจาคอีกข้างหนึ่งมาให้เราแล้วเนี่ยคุณจะอยู่ได้ยังไงเพราะฉะนั้นไม่เอาคือจะไม่ทำให้ใครเดือดร้อนไม่ต้องให้ใครทำแบบ
อืม อืม
ไม่อยากจะให้เขาลำบากเพราะฉะนั้นนี่คือไม่รับค่ะ
อืม อืม
เอาเป็นว่าให้เพื่อคุณผู้ชมได้เห็นภาพนะคะความรุนแรง
อืม
ที่เกิดขึ้นกับคุณแม่คุณแคทนะคะเรามีภาพให้ชมค่ะ
เดี๋ยวต้องรบกวนคุณแคทช่วย
ค่ะ
อธิบายแต่ละภาพนิดนึงครับอันนี้คือ
อันนี้ตัวถ่านที่ระเบิดอะค่ะซึ่งคุณพ่อก็เป็น
อืม
engineer เขาบอกไม่เคยเห็นถ่านระเบิดอย่างนี้
อืม
ไม่เคยเห็นมาก่อน คือแบบไส้มันก็ทะลักออกมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆมันก็เล็กแค่ไหนฮะ
มันเหมือนถ่านกล้องถ่ายรูปอะค่ะนิดเดียวอะค่ะนิด
จิ๊บเดียว
แบบนิ้วก้อยอย่างนี้ได้ไหมครับประมาณนี้
เดียว ใช่ค่ะใช่นิดเดียวนิดเดียวเองอะค่ะ
เนาะ
คือจริง ๆ แล้วเนี่ยตัวเครื่องอะช่วยไม่ให้ โดนมากกว่านี้
ไม่ อ๋อ
เพราะว่ามันแข็งแรงมากแต่คืออันนี้คือมันเด้งออกมา
ครับ
คือเด้ง คือเห็นเบ้าตาคุณแม่ม่วงด้วย คืออาจจะตัวนี้คือแบบ
ครับ
กระแทก
กระแทกเข้าตาด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่คือตัวเครื่องอะช่วยได้เยอะค่ะ
มาดูภาพต่อไปนี้นะครับ
อันนี้ดวงตาของคุณแม่
โห
โทษนะคะ
นี่ครับครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
โอ
นี่คือ
้
โอ้โห
ขนตาของคุณแม่ อันนี้คือตอนที่
บริเวณนี้คือ
อันนี้คือตาของคุณแม่ นี่คือจริงๆแล้วที่เราเห็นนี่คือเป็นตาดำของเรา อันนี้คือตาขาว
โอ้
โอ้โห
ค่ะ และนี่ก็คือเปลือกตา นี่คือขนตา คือขนตาก็หายไป
อืม ดู
อันนี้คือล้างแล้ว
นี่คือภาพนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ นี่คือล้างแล้ว
ก็ยังขาวอยู่
ก็คือจนถึงทุกวันนี้ จนถึงทุกวันนี้ก็เป็นอย่างนี้ค่ะ
แล้วคุณแม่บอกคุณแม่ตกใจไหมฮะตอนเกิดเหตุ
คุณแม่ตกใจ คือจริงๆแล้วแม่กลัวเสียโฉมมากกว่า
อ๋อ
ผู้หญิงนะ
คุณแม่บอกว่ากลัวเสียโฉม คือแบบว่านึกว่าแบบหน้าแหว่งไปข้างนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตอนที่เกิดขึ้นแล้วนี่คือคุณแม่ทำใจได้เร็วมาก
เออเออ
คือคุณแม่บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ปล่อยมันเกิดขึ้นตอนนี้
อืม
เราต้องเดินหน้าต่อไป แล้วก็คือใช้ชีวิตให้ปกติให้มากที่สุด
อืม
แล้วก็อย่าไปเครียดกับมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนถึงทุกวันนี้เนี่ยคือคุณแม่ก็ยังใช้ชีวิตปกติเพียงแต่ว่าขับรถไม่ได้
มีระแวงมาถามหน่อย คือคนเรามันเกิดเหตุนี้แล้วต้องห้อยอ่ยู่
ใช
มีพกไปแล้วมันแหมมัน มี
คือมัน
หวาดเหมือนกันนะหวาดระแวง
ก็คุณแม่เขาไม่ค่อยค่ะ เพราะว่าคือตัวเครื่องอะดีมากแล้วก็คือแต่แค่เรื่องถ่านเฉยๆที่จะต้องระวังนิดนึงอะไรเงี้ยคือต้องเช็คให้ดีว่าเป็นถ่านที่
อืม ครับ
ชาร์จได้หรือไม่ได้ใช่ค่ะ
ชาร์จได้หรือชาร์จไม่ได้
ต้องถามว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณแม่ครั้งนี้นี่ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงที่สุดในชีวิตของคุณแคทที่เคยเจอเลยไหม
ค่อนข้างที่จะรุนแรงเพราะว่าไม่คิดว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยคือเคยคิดว่าอะยังไงคุณพ่อคุณแม่สักวันหนึ่งเขาก็ต้อง
อืม
คือแบบอายุมากขึ้นเรื่อยๆก็จะต้องมีแบบว่าโรคต่างๆนานาสำหรับคนที่มีอายุแล้วอะไรเงี้ยก็ทำใจกับตรงนั้นแต่อันนี้คือกระทันหันมากเพราะว่าคุณแม่ค่อนข้างแข็งแรงแล้วแบบ
อืม อืม อืม
active มาก
อืม
คือไม่ค่อยจะอยู่บ้านนะวันๆคือจะออกไปนู่นออกไปนี่คือแบบช่วยสังคมอะไรอย่างนี้เรื่อยๆอะค่ะ
อืม
อืม
ก็เลยแบบก็ตกใจมากอะค่ะแล้วก็
อืม
ส่วนคุณพ่อก็ หนักตอนที่คุณแม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยคุณพ่อก็แบบ
อืม
ก็เครียดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจจะเครียดมากกว่าคนเป็นก็ได้นะ
ใช่จริง
นะคนเป็นพอทำใจได้แล้วคุณพ่อเครียดแทนแล้วพอหลังจากเหตุการณ์นี้ปั๊บก็มาเจอเรื่องคุณนา
<laughs> ใช่ค่ะใช่ คุณน้าใช่คือ
คุณน้าเป็นไม่สบายอยู่แล้วเหรอคะหรือ
ไม่สบายอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็ทีนี้เนี่ยก็เลยแบบ คือจริงๆแล้วคือญาติๆทุกคนก็ทำใจไปบ้างแล้วแต่คืออยู่ดีๆก็คือช็อกแล้วก็เสียชีวิตไปเลย ไปบ้านคุณพ่อแล้วก็แบบพ่อว่าเนี่ย เป็นอะไรก็ไม่รู้เดินชนของประจำเลยคือแค่ก็สังเกตว่าเดินมาข้างหลังแค่ก็แบบ พ่อเป็นอะไรเดินชนประตูอ่ะเป็นอะไรหรออะไรอย่างเงี้ยมีเนื้องอกอยู่สองก้อนอยู่ต
ฝั่งขวา
รงฝั่งขวา แล้วเขาบอกเนี่ยมันมีอยู่สองก้อนนะมีอันนึงที่4 เซนอีกอันนึง2 เซนคือเขาบอกกันว่ามัน รักษาไม่หายขาด มันก็ยังมีสิทธิ์ที่จะผุดโผล่มาอีกทีที่ไหนก็ได้ตอนไหนก็ได้